บสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่านพี่น้อง พอพ่อกับซ่องน้องอาเนยคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเบิ่งมาส้มพี่น้องสร้างเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า เพิ่นยังเก็บความละเอียดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเสร็จขอบประตูอิหยังเนาะ เพิ่นเสร็จขอบประตูพี่น้องเพิ่นขูดลงตามวงกบวงหยังพี่น้อง เรียบร้อยแล้วได้นี่ มื้ออื่นในสร้างก็สิบ่ได้มาแล้วบาดมื้ออื่นนี่ <laughs> ท่านบ่ได้มาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็บ่ได้เห็นหน้ากันเลยจักไผไปทางไหนแล้วเนาะ บาดนี่
แตกเลย งานเขาไปแล้วจะเห็นกันอยู่
เออ
เขาส่วนทางที่จะตอบลงเลย ลงเลยแตกเลย ยังตีเอาส่วน
เพิ่นพากันขูดออกตามวงกบพี่น้อง แต่ละคนเนาะทำความ เรียบร้อย
เก่งเก่งเก่งหกมือสำเร็จ
ห้ามื้อนี่บ่แม่นติ
เก่งจะมาจะว่า
อ๋อหกมื้อพี่น้องสำเร็จพี่น้องเอ้ย
มันหน่อยเลยเนี่ย สูงมันสูง
32หนา
เก่งอะไรแต่ผู้เก่งๆสร้างนี่
โยนแตก แต่เนื้อหมูขา 32หนาใหม่
ฮะ
32หนาวะ
32หน้าพี่น้อง ปา
16 แผงนอกใน
16แผงนอกในพี่น้อง32หน้าเพิ่นว่า เพิ่นโขดตามบันไดลงมาเนาะ โอ้
แล้วมันอยากก็อยากร้อยหน้าเลย ว่ากันยักก็ยักพันหน้า
มาเวียดก็สิได้เมื่อบ้านแล้วเนาะบ้านนี้
เพิ่นสิไป เส้นเพิ่นเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเพิ่นว่า
เออสิไปยืด
ไปคลายเส้นแมลงนี่หลังเงินเดือนนี่
เฮ้ยสิไปค่ายเส้นบ่
แม่น
โอ้ พอน้องก็เนยว่าเพิ่นสร้างสิไปค่ายเส้นพี่น้องเอ้ย
ไปคลายเส้น
โอ้ ธรรมดาแล้วเนาะเห็นงานหลายมื้อเนาะ
เพิ่นก็เมื่อยแล้วเนาะเจ็บแล้วคันพอน้องเนยเซ่มื้อใดแล้วจะบ่อยากรอดปวด
เจ็บหลังปวดแอว <laughs>
บ่ให้เพิ่นเจ็บไปได้5
สั่ง
มื้อ6 มื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ปวดกล้ามปวดหยังไปเปิดจะไปบีบกล้ามจักหน่อย
บ่เวียดอะไร
แม่น
โอ้ <laughs> บ่เวียด
ไป
สิบ่ได้เห็นหน้าบ่เวียดแล้วบัดนี้ บ่เวียดสิได้เมื่อปลาไปบีบเส้นบีบเอ็นแหละ <laughs> อ่าฮะ บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยบัด
บุญจะล่างได้เนาะ นี่ล่างบ่ได้เลย
อืม
บอกใหญ่ไม่ไม่
บ่ให้
ย่างคู่ออกเนาะ เดินจากล่างได้
บ่ให้บ่ให้ตอกแล้ว
แม่นแม่น
เบอร์นี่จากล่างได้
ล่างมือกันเอาบัวทางแห้งออกค่อย
เออ
เพิ่นน่ะเพิ่นเมื่อเพิ่นบ่รับผิดชอบเพิ่นพี่น้องเลย
เออ
มันแปลงเองโลดเพิ่นว่า
เออเพิ่นให้จอยสีดน้ำใส่
เพิ่นเมื่อเลยเด้นอกจากเพิ่นเมื่อให้เพิ่นเบิ่งให้ ถ้าเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นบ่มาแล้วเพิ่นแล้ว
ว่าก็โทรหาบ่าวเวียดแล้วมาก่อนแล้วนี่บ่บ่าวเวียด สิโทรหาเจ้ามาแปลงให้ก่อนแล้วถ้าพ่อใหญ่สีดน้ำใส่ก็ได้ <laughs> แปลงแล้วจังไปยืดเส้นยืดสาย บ่าวเวียด
ให้เราเพิ่นไปยืดเส้นเพิ่นว่า เพิ่นปวดลายมือเลยเพิ่นว่าเพิ่นต้องปูนเนาะมันก็ นักแน่แล้ว งานปวดปูนนี่นักเกิด
อืม
ไปวันนี้ทีมงานไป
แม่น สำเร็จแล้วติ ผมบ่อยากออกเนาะปูนนี่เนาะเศษออกนี่เนาะ
เข้มอยู่
ฮะ
ในเรื่องอยู่
บ่แล้วอันบ่อยากออกแล้ววงกบนี่
เอาอยู่เนาะ
โอ้ยังไม่ถูกเนาะ
ผู้เองมัน
โอ้
พูดก็ไม่มัวนั่นหรอก
อืม
แต่ใหญ่สมควร
โอ้
เห็นยังว่าใหญ่สมควรอยู่
แม่น
ไม่สร้างคนสร้างคนมากมือแรกพี่น้องเอ้ย จนว่าคิดน้อยคิดใหญ่อยู่เชียว
เลยใหญ่แล้วจะว่ามาต่อราคาจะว่า
มานั่งบ่ว่าเมื่อได้บ่ล่ะ
เออ
สร้างมันมาเห็นปอดโดดว่ามันดื้ออีกแล้วมันแบบว่ามันสูงแบบว่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่นสูงอยู่พี่น้อง
สูงหลาย
ไม่ธรรมดาแบบ
เห็นได้เฮือนสูงซะเนาะ
แพงสูง
เออแพงมันก็สูงหั่นแหละ
3 เมตร 20
แม่นอยู่
3 เมตร 20
เห็นเลยคนดีใจได้บาดนี้
พวกก่อพระเจ้า เบิ่งตัวฟ้า
สูงสูงพุ่นน่ะบ่ บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเฮาก็บ่เคยอันมีเฮือนสูงบ้านสูงเนาะแถวนี้เนาะ
คนสร้างคนเสมอบ่อยาก
บ่ได้
ได้บ่ไว้แล้วเพิ่นว่าเรากำลังเสริมให้เพิ่น มาสร้างให้พี่น้องเอ้ย
อืม
พอเพิ่นก่อพอแห้งเลยเพิ่นว่า
บ่เพิ่นก็ท่านไวก็ไวอยู่แต่ว่าซ่ามาเฮ็ดจุบน้ำนาสองนาแซงเนาะ มาผู้จักแล้วบ่จักแล้วแน่ละบาดนี้ เพิ่นบัดเมื่อแล้วก็เฮิงเติบจังมาอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย แม่อันนี้5 6มื้อบัดแล้วเลยอันนี้เพิ่นเมื่อก็
เจ้ามันหลายอย่าง
แม่น
สองคนเห็น
สามเหลี่ยม
เพิ่นก็บ่หลายคน
เรื่องมันเห็นบ่เป็น
แม่น
เดือนนึงก็ได้นี่
เกี่ยวเข่าเลย
เขาเจ้าก่อก็สิประมาณเดือนนั่นแหละฮอดละเดือนเดือนปลายๆพุ่นแหละ สองคนเที่ยวเมื่อเที่ยวมาเด้เราเมื่อเอาน้ำคณะแซงเพิ่น
มาถิดปลายแล้วเมื่อ
มาได้ถิดปลายแล้วก็เมื่อก็ถิดปลายก็ยังบ่มาอยู่เด้นี่ก็ เพิ่นก็ ยากพี่น้องเอ้ยคือว่าคือเห็นนั่นแหละพี่น้องแม่น เวียกงานเพิ่นก็มีหลาย
อยากเห็นอยู่บ้านอยากมาพี่เลย
เพิ่นก็สิมาอยู่ ซอยกันไปแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะยามนี่ก็ได้ ก็เป็นเพิ่นเคยเฮ็ดนาแซงเนาะเฮาบ่เฮ็ดนาปี ซอยเพิ่นกันไปแหละพี่น้อง นี่ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้นี่สร้างเพิ่นก็ได้
เก็บของพี่น้อง
เก็บของแล้วบ่เก็บแล้วบ่
มื้อสุดท้ายก็ ต้มเป็ดเนาะพี่น้อง งานส่งคนนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นแบ่งเงินกันเนาะพี่น้องเนาะ
เฮียกันให้ภาพนะโป๊ะให้ดูงาม
90,000 6,000กีบนั่น5 6 30สิไปสู้ซื้อคู่เด้อ30,000
แล้วลุงบอกซื้อคู่
แล้วว่าแล้ว
แล้วแต่
เอาแต่90
พี่น้อง
คนหนึ่งแต่90
90,000
ยังขาดยังขาด
เอาเงินมาแม่แพงบ่เอา แม่แพงบ่กู
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำเงินกันเนาะนอกจากแบ่งเงินกันแล้วเนาะพี่น้อง
80 บาทไม่ได้ถูก
เออคู่หนึ่งนะ
ตัวหนึ่ง
โอ้
36
จูคนเฒ่าเพิ่นทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
นะสิเอาไปซื้อคู่นะ
อืม
ฮะ90
ตอน 10,000
ตอน10,000
ต่อก่อน
เอา
เพิ่นแบ่งเงินกันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจาก
ตอน10,000
น้ำเหงื่อน้ำแรง
ขอสองคนน่ะ20,000
จุเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจุคนเฒ่าคนนี้แหละทีมงานเพิ่น
เอาหมอนะ
แม่เธอบ่าวเวียสิเมื่อนวดแอวซะมาเลย
เพิ่นขายดอกเพิ่นได้กำเงินหลายอยู่เนาะ เพิ่นคันว่าไอ้แว่งใส่แว่นตาเพิ่นบ่สิได้น้อยเพิ่นว่า
เจ้า
ห้า
ก็แม่นล่ะต้นต้นเศษ6,000เนี่ยก็ได้เนี่ย30,000
80 มันนี่คือบ่พอซะนะ
ก็อยู่นี่
ของคนละ10คนละ10เด้
คนละ10
ก็90
ใส่สี่50
มันก็เหลือ30นี่
เออแม่นเลย
เออมาหมอนะ
ทอนไปก่อน
เออถูกต้องนี่ทอนมา
ยังบ่สามนี่
เออยักษ์สามคนบ่ได้ทอนนะ
บ้านทอนนี่
เออถูกต้อง
เออคนสิไปนี่เด้นี่นะ
30บ่
4 90อยู่นี่90ใส่
เหลือ30ยังวะ
เออ
เอาคู่
เออ
เออนั่นถูกทอนมา
ทอดแล้วยังอีกเศร้าบัดนี้
ยังเช้า
ยังบ่มี
นักชาก็ทอนเอาเด้อหั่น
30,000นะไปซื้อคู่นะ
เออยังข่อย10,000
เออ
น่าจะกระท่อน90เลยนะ
แลกให้แน่ <laughs> เพิ่นอยากแลกพี่น้องเอ้ยเพิ่นปันเงินกันสิบ่ถูกเลย
มา เอาใหม่
จักหน่อยแม่เนยปันให้สิคิดค่าปันอีกแล้วนี่
90นี่มัน
บ่มาเบิ่งงามนี่ย่านขาม
เออ
ยากข้ามปันกันยากอยู่
ยังตุ้ยผู้เดียว
เออ
พี่น้องเอ้ย แม่เนยสิได้แบ่งเอาแหละ <laughs> เพราะว่าค่าปันนี่
จ้างขี่รถ10,000
ป้าจ้างขี่รถอีก
เออจ้าง
เลือกคนขี่
พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นไงดีใจ
แต่เฮาก็ยังดีใจเลย
แม่นแม่น
ชมเชยแหละ
แล้วแล้วก็ยาเมื่อยเนาะ เศร้าแล้วแล้วก็ยาเมื่อย
ยามเมื่อยได้รับเงินเลยเนาะพี่น้อง บ่ติเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นดีใจได้เงินพี่น้อง มาเด้อ มีแต่เงินกีบพี่น้องเอ้ย
2,000 ไป
แม่น ได้รับคนละเท่าใดกันพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันคนละ 2,000 กว่าบาทเลยพี่น้อง หากเป็นเงินกีบมันก็สิหลายแน่ <laughs> เงินกีบลาวน่ะหลาย ใบพันกีบแฮงหลาย เอาเมือต้องบ่อนน่ะแหละ เต็มกำอะหยะ
ก็ดีใจนะ
บ่ได้หลายดอก
เฒ่าพร้อมเนาะ
2,000 กว่าบาท คนละ 2,000 กว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ คนละ 800,000 กีบพี่น้องเอ้ย
คนละ 2,000 ปลาย
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรได้จำลาพาจากเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้อง อาเนยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง